จะกล่าวความตามเรื่องถึงพระอภัยมณี วันนี้ครูจะสอนให้นักเรียนได้รู้สักที ที่กล่าวหานางผีเสื้อสมุทรไม่ดี เดี๋ยวจะได้รู้แจ้งไขปมวรรณคดี ผีเสื้อสมุทรโอเคนางเป็นยักษ์ แต่ใช่ไม่มีหัวใจรักใครก็เป็นนะคะ มาเจอพระอภัยผู้ยิ่งใหญ่และงามนัก ผีเสื้อสมุทรแปลงกายเป็นหญิงสาวงดงามนัก วันหนึ่งพระอภัยมณีได้ถูกเสด็จพ่อขับไล่ไม่ใยดี เหตุผลหลักคือร่ำเรียนดนตรีอย่างที่ได้ยินมาแหละท่านเป่าปี่ เหตุเกิดเพราะความหลงพระอภัย ผีเสื้อสมุทรเลยถูกตาและต้องใจ ใช้มนต์คาถาแปลงกายพระองค์ไป อยู่ในถ้ำครองคู่ตลอดไป อยู่กันมานานจบจนได้ 8 ปี ให้กำเนิดโอรสครึ่งคนครึ่งยักษ์สี ในตาแดงกล่ำมีเขี้ยวเหมือนชนนี มีนามว่าสินสมุทรไงจ๊ะคนดี สินสมุทรเด็กเกลี้ยวกล่อมและซุกซน พละกำลังแกร่งกล้ายิ่งกว่าคน หนีไปเที่ยวทะเลจับเงือกมาหนึ่งตน จับมาให้พ่อดูบอกพ่อนี่ไม่ใช่คน แต่เงือกเฒ่าได้ร้องขอชีวิตแลกกับการช่วยเหลือทั้งสองชีวิต สินสมุทรรู้แจ้งความจริงที่ปกปิด สงสารพ่อสุดหัวใจโถดวงชะตาชีวิต จึงคิดแผนหนีนางผีเสื้อใจร้าย ประจวบกับนางฝันเป็นลางบอกเหตุร้าย พระอภัยทำนายหลอกให้นางไปบำเพ็ญศีลและตนเองจะหนีไป ระยะเวลาที่หนีถึง 7 วัน แต่หลอกนางผีเสื้อไปป่าแค่ 3 วัน ถ้านางตามมาคงจะได้ตามทัน ได้เพียงภาวนาขอให้ถึงเกาะเร็วพลัน คิดถึงผัวกับลูกแทบขาดใจ เมื่อรู้ความจริงนางจึงกดเป็นฟืนไฟ ติดตามผัวใช้มนยาหลอกหลอนให้เงือกและลูกบอกความจริงกับตัวเองไซด้วยความโกรธยักษ์สาวจึงฆ่าเงือก มาแย่งผัวกูไปโถอีพ่อแม่เงือก ตามพระอภัยไปจนถึงทางเลือก ถึงเกาะแก้วพิสดารพบโยคีและนางเงือก โยคีเข้ามาช่วยหวังดีต่อพระอภัย ผีเสื้อสมุทรไม่ฟังด่าทอโยคีไปปะทะวาจาหยาบคายที่หาดทราย สุดท้ายนางยักษ์จึงต้องพ่ายแพ้ไป นี่แหละคงเป็นอุทาหรณ์ความรัก ยื้อเขาได้แค่ตัวแต่ยื้อใจไม่ได้นะ จำแล้วนำไปใช้ถ้าสักวันจะมีรัก รักอย่างมีสติอย่าลุ่มหลงในความรัก